ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มเนาะพี่น้อง หล้าน้อยกับทีมงาน สาวลาวบ่าวไทยจึงได้เดินทางมาฮอดที่นครพนม เนื่องจากว่าเฮาถูกสิริตั๋วให้วนรถวนไปวนมาวนเวียนอยู่บ่อนนั้น อยู่ที่บึงกาฬบ่หรือว่าอยู่ไสแหละ วนไปวนมาจน เฮาเสียเวลาไปประมาณ2 ชั่วโมงกว่าพี่น้อง2 ชั่วโมงกว่าพอมาฮอด ใกล้สิฮอดนครพนมสิริ บอกทางถูกสงสัยสิริน่าจะเป็นคนนครพนม <laughs> นี่เฮามาฮอดแล้ว ยังให้สาวจ้อยเข้าห้องน้ำ เสียใจด้วยค่ะ คุณไม่ได้ไปต่อ <laughs> บ่มีรถ รถเบิดแต่4 โมง แต่ว่าเบิ่งไอ้เตียงยัง ถามเบิ่งว่าเฮาสิเหมารถกลับ
บ่อยู่นี่ติ
บ่น่าจะได้เหมารถกลับ เหมารถไปเลยคือว่าเพิ่นว่า 3,000 3,000เหมารถกลับพู้น
ฮะ กับ ท่าแขก
ไป ตกลงได้แล้วสิโมง 2,000 ปลาย
แบงค์ค่อย แบงค์ค่อย50 50 บาท
50 บาทค่าห้องน้ำเท่าใด
5 บาท
ฮะ
5 บาท
5 บาท เพิ่นทอนให้เรา45 บาท แล้วเพิ่นทอนใบหยังได้มา
ใบเนี้ย
โอ้ถูกๆแล้วก็เหรียญ
เครื่องไม่ได้รถ เออไปคนขึ้นอยู่เลยคนใต้คุณอ่ะ
เดี๋ยวคนมาขึ้นรถเพิ่นดีซะ
เออเครื่อง
โอเคโอเค ไปเฮาไปขี่รถเพิ่นไปแล้วให้
สบาย
มันจะเฮาจะได้นั่งสบายไป
ถ้าด้านเลย
มันจังบ่ขับ
เครื่องเอา
เอารถเด้
แล้วไปย้ายเอาเครื่อง เออรถสิไปบ่อนจอดรถ
นะ เนาะ
เออโอเค
ไป เหมารถกลับ2,500
โอเค
เหมาขับเลย เพราะว่า
ฮอดใส่
ฮอดรถไอเลย ไปฮอดรถไอเลยน่ะ
ไอ้ต้อมเราสิเอารถหั้นไปพุ่น
ไปใส่
ไปจอดอยู่วัดแล้วก็เฮาขึ้นรถคันนี้ไปรับเอาลาวแล้วก็ไปเอาเครื่อง
เอารถไปจอดอยู่วัด เครื่อง ไปพี่น้อง
นี่
ฮะ
คันนี้บ่โทรศัพท์น้องเนี่ย
แม่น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 คันนี้แหละ
เดี๋ยวจะนั่นแล้ว
บอกเราเลยฮะ
นครพนมเลยเด้อด้านเลยเด้อ
สาวจ้อยอยากนั่งกระบะเนาะพี่น้อง
เป็นหยัง เอ้าให้สิหูเนาะ
เป่ารถเป่ารถเป่า
ขอโทษ
ขอโทษขอโทษขอโทษก่อนผิดพลาดแล้ว
โอ้ยอยากไปนะผัวค่ะดิ
<laughs> คิดฮอดเนาะ เฮ็ดแนวใดซะ
ผัวค่อยไปคนเดียวเนาะ
นี่
เอ๊ะ
สาวจอยต้องการบรรยากาศแบบนี้เนาะนั่งแล้วนี่ฮอดแขกเลยบ่นี้
ให้สินะ เอาเพิ่นสิให้นางมาเท่านั้นเลย หนูจะไปไหนคะ หนูลักพาตัวมาให้
เป็นแนวใดรู้สึกแนวใดกับซิริ ประทับใจซิริ
ขอบใจสิริมาก
ขอบใจซิริเนาะเฮ็ดให้เฮาได้ไปอีก ได้วิวไปตื้มอีกเนาะ นี่ได้บรรยากาศไปตื้มขอบใจซิริเด้อที่บอกทางผิด <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าป่าอ้อยค่ะ
อยากคือเครื่องเด้เด้ตัวละ 100
เด้ บ่ได้หยังเมื่อตอนแรกกันนะ
แม่บ่ได้เอาใส่บ่ได้ สิแหละ
บ่สาวจอยบ่มักก็ได้เนาะ ไปทางพุ่นเฮาก็ขี่รถมาโปก มันไม่เบาไม่ได้
เดี๋ยวให้แม่ซุปเอา นี่ขึ้น
ผลปลูกบ่คะ
ฮะ ก็จะเล่นนี่นะ อ๋อ เออโล ที่ชื่อได้บ่ นี่ ที่เข้าของเรา จำได้ไหม จำได้หรือเปล่า บอกแต่ว่า เขาได้แตก
นี่เฮาก็เดินทางมาฮอดท่าแขกเป็นที่เรียบร้อย
ไม่
เพื่อสิฮอดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นธรรมดา
มาจ่ายค่ารถก่อน
เดี๋ยวจ่ายค่าฝากรถเนาะ
จ่ายค่ารถ
จักมื้อก็7มื้อ6บ่6มื้อนี้
เดี๋ยวไม่เป็นไร
เอาไข่เอาปีแล้วเบิ่งวันที่
กระเป๋าเครื่องเขาเอาลงมาบ่ลงไปเลย
อันเขาไอ้ซุกเอาลงไปแล้ว
อ้ายนานซะลูกเอ้ย
ฝุ่นกลมเกลื่อมแล้ว ในปีน้ำลาวก็มี
โดยไข่มัน วันนี้วันที่1 5 6 มื้อ
7 มื้อ
เจ็ดบ่
แม่น
<laughs> ลดหกมื้อบ่ได้บ่
เอา6 มื้อก็ได้
ก็เป็น 20
มี 120,000
นี่
120,000
อย่าเด้อ
มีอยู่บ่ 120,000
120,000 เพิ่นลดให้มื้อหนึ่ง
ปกติถึก 140,000 เนาะ
แสน
ปีรถผัดเอาปะอยู่นี่ เอาไปผัดย้านมันเหี่ย ว่าไปหลายมื้อ <laughs> เอาปะใส่อยู่รถไว้วะ แท้แล้วว่าสิมาแต่เช้า พอดีมาบ่ทันรถ บ่ทันเฮือ ละเหมารถมาอีก
มันอยากจกยากได้บ่เรื่องจ่ายเงินน่ะ
<laughs> บ่คือตอนเอาเข้าเนาะ
มันจะค่าถุงค่าหยัง
อันที่จริงแม่เฮาเลยบ่เอา
เนาะ
120,000 กีบ
อ้าว
อ้าว 100,000
20,000 นะ โอนได้ปะล่ะ
โดนแล้ว โอนเข้าบัญชีเองเลย
โอนเอา
โดยอ้าย ฮอดอันท่าด่านนี่ล่ะ มาเอารถไป
เนาะพี่น้อง สำหรับ EP ที่เฮาเดินทางเป็นคลิปสุดท้ายก็จะจบลงส่ำนี้เนาะ กะลุกคลุกคนเพื่อสิมาฮอด จักสิริตั๋วจักแม่นหยังใด เดี๋ยวคลิปเฮาก็จะจบเพียงส่ำนี้ บ๊ายบาย
ยังได้เอามาจบ ยังเอามา